เขาก็งามงามอยู่ดอกบ่โอ้ยปีนี้เฮ็ดเขาก็อีพอ เฮ็ดเขาเฮ็ดนาสองคนเขางามคัก นี่บ่เขาเอิ้นว่าคนโสดเฮ็ดงา เขาคือสิงามคักเบิ่งแหน่ เขาก็สิได้กินคักไปไสน้อลูกสาวหลานี่เนาะ ลูกสาวกกลูกสาวเดียวลูกสาวทนๆข่อยไปไสน้อ แดดร้อนๆ พอว่าจะพาไปหาหญ้าให้งัว ฝนก็ตกลงมาแน่แล้วล่ะ ไปไสน้อ ลองย่างไปเบิ่งทางหลังเหมือนกันนะ ห้วย พอวานไปใส่ปาดมาดูว่ามันไปปุ้ยสุดลูกสาวข่อยไหม มาลกหญ้าให้เขาว่าที่ลูกปาดมาดีแท้สุดยอดเลยลูกสุดยอดเลย อยู่นี่ละพ่ออยู่นี่ละจ้า กำลังลกหญ้าเขาอยู่จ้า ลูกบ้านเพิ่นเขาไปหาเล่นไปหา ฟ้อนน้ำรถแห่ฟ้อนกันจนจนอยู่ลูกเจ้าของนี่ ใส่เฮ็ดตะเวียกอุ้ยจะว่าเป็นหยังแน่เดี๋ยวก็ไปหาหญ้าให้งัว นางก็มาเห็นหญ้าเขานี่ล่ะก็เลยมาถอนหญ้าโอ้ยเฮาเป็นลูกชาวไร่ชาวนาชาวสวนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายลูกเอ้ยจะสิไปหาเที่ยวหาเลาะหาเล่นเลยเถาะอันตรายเป็นแม่ยาแม่ยิ่งนี่สิไปหาเลาะหาเล่นมันหญ้าก็หลายเติบอยู่ที่พ่อเฮ็ดยากลำบากอยู่เป็นหยังคือยังบ่พากันคือบ่พานางใส่อันยากำจัดหญ้าคือยังไทยบ้านเพิ่นเขาเฮ็ดกันนะ บ่เลี้ยงถอนหญ้าเขานี่พ่อว่าแต่สมัยตะกี้ตะกอนตะปูตะปูปู่ย่าตายายเฮาก็พาลกพาถอนเอาล่ะ เพิ่นบ่ได้พามาใส่ ไอ้สารเคมีบ่ได้ใส่อีหยังเด้ เอาฟังพอสิเว้าสู่ฟัง ไปเห็นบ่อยู่นำโรงพยาบาลต่างๆคนป่วยคนเจ็บคนไข้หลายคักบ่ ก็ย้อนอยู่การอยู่การกิน การอยู่การกินเพิ่นบ่ ใส่ใจกับชีวิตเจ้าของบันไดดี ตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็ใส่สารเคมีในการกำจัดหญ้าแล้วเห็นบ่ พอแต่มันตกค้างมันเข้าเวลาเอาไปสีไปอยู่ไปกินมามันก็ตกค้างอยู่ในหันคือเก่าแม่นบ่แต่สมัยตะกี้ตะก่อนนี่โอ้ย คนไทยคนโบราณเฮานั่นอายุยืนมีแต่ผู้ใหญ่ๆร่างกายกำยำซุมื้อนี้ติโอ้ยบ่ผ่าน มีแต่โรงพยาบาลอย่างเดียวเก็บออดๆแอดๆคนก็บ่มี ภูมิคุ้มกันต่อ ร่างกายต่อโรค เจ็บป่วยออดๆแอดๆน้อยนิดน้อย แม่นเป็นจังไดพอแต่เจ็บนิดๆน้อยๆก็ไปหาหมอไปพู้นเฝ้าโรงหมออยู่โรงพยาบาลพู้นเห็นบ่ มันมีแต่ผลเสียพ่อเลยว่าเออคันพ่อพ่อถอนได้ก็ถอน มันได้กินส่ำใดก็กินส่ำนั้นเฮาสิไปใส่สารเคมีมาโอ้ยเหลือตน โดยเฉพาะอยู่ในไร่ในนา พวกปูปลาหน้าน้ำพวกกบพวกเขียดพวกปูมันสิอยู่จังใดแม่นบ่กุ้งหอยปูปลาเขาก็สิอยู่ยากลำบาก อันนี้พ่อก็บ่ได้ไปพาดพิงผู้ใดดอกแต่ว่าเว้าให้ฟังหมายถึงว่า สมัยตะกี้น่ะบ้านเฮามันบ่ใส่เคมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็บ่ได้พาใส่จังซี่แม่นบ่ล่ะสิเท่าใดก็กินส่ำนั้นล่ะลูกจำไว้อดเอา พ่อก็สิพา เฮ็ดจังซี่ล่ะ เพื่อสุขภาพเฮา อย่างน้อยๆเฮาก็เป็น ให้โลกเฮามันมีปรับสมดุลต่อไปฝนฟ้าก็สิได้ตกต้องตามฤดูกาลโดยเฉพาะพี่น้องถ้าเพิ่นใส่เคมีหลายๆทุกแปลงทุกพื้นที่ใส่เคมี สารเคมีมันก็ระเหยขึ้นไปห่อหุ้มโลกแม่นบ่อันนี้พ่ออ่านพ่อนี่ไปอ่านเจอดิสารเคมีมันไปห่อหุ้มโลกฝนก็บ่ตกต้องตามฤดูกาลความร้อนก็ร้อนขึ้นโลกก็บ่เป็นตาอยู่ ดีแล้วเฮาค่อยๆเฮ็ดจังซี่ล่ะเฮาอดเอาโอ้คือสิแม่นความอีพ่อเว้าเนาะเฮ้อ แม่นอยู่ดีเนาะ อยู่นำโรงพยาบาลต่างๆโอ้ยมีแต่คนเจ็บคนป่วย เอาบ่เป็นหยังดอกพ่อเดี๋ยวนางก็สิค่อยหลกค่อยถอนไปเล่นไปมื้อๆนึงสักมื้อ มันก็แล้วคือเก่าล่ะหน้าเฮามันก็บ่ได้หลายเนาะพ่อเนาะเอาสุขภาพเฮาไว้ดีกว่า เฮาได้กินดีอยู่ดีเฮาบ่ได้มีสารเคมีตกค้างในไร่ในนาเฮาปูปลาหน้าน้ำเฮาก็ สะอาด กุ้งหอยปูปลาเฮาก็ หลายอยู่นำไร่นำนาเนาะ โลกเฮาก็สิดีขึ้นดีขึ้น เฮาก็เป็นตัวอย่างให้เพิ่นก็แล้วกันเนาะพ่อเนาะเอาเต้นจักหน่อยก่อน
เว้ยเด้นางสาวงามแต่ว่าตัวน้องมาไอ้ก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดอมดมก็ยานสิจมอยู่กองตีนโอ้ยใจหายใจ